เราก็กางวงเวียน แล้วก็ลาก วาดลงไป ก็หมายความว่า phasor ของ วี อาร์ แอล เนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งบนวงเวียนที่เราลาก แต่เนื่องจากเรารู้ว่า วี อาร์ prime บวก วี แอล prime จะต้องเท่ากับ วี อาร์ แอล หมายความว่าไอ้วงเวียนที่เราลากสองอันเมื่อกี้เนี่ยมันต้องตัดกันที่จุดหนึ่งและจุดนั้นแหละคือจุดที่เมื่อเราเขียน วี อาร์ prime กับ วี แอล prime มันจะเท่ากับ วี อาร์ แอล พอดี ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเราเขียนเฟสแผนภาพเฟสตัวนี้ได้ปั๊บ แล้ว เราเรารู้แล้วล่ะว่า วี อาร์ prime กับ วี แอล prime แล้วก็ วี อาร์ แอล เนี่ยมันทำมุมกันเท่านี้ เราก็ลากเส้นจากจุดที่มันตัดกันเนี่ยนะครับลงมาในแนวดิ่ง แล้วก็ลากเส้นในแนวราบมา จากปลายของ วี อาร์ prime มาจนถึงลากที่เราลากลากเส้นตั้งฉากออกมาก็จะต้องเป็น วี อาร์ เล็กก็คือส่วนของความต้านทานที่อยู่ในบัลลาสต์ใช่ไหมครับแล้วก็ไอ้เส้นตั้งฉากที่เราลากลงมาตัวนี้ก็จะต้องเป็น วี แอล ก็คือส่วนของไอ้ตัวขดลวดเหนี่ยวนำ ที่ที่ที่อยู่ใน phasor ของ วี แอล prime เพราะฉะนั้นโดยวิธีนี้เราก็จะวัด วี อาร์ prime อ่ะไม่ใช่วัด วี อาร์ เล็กกับ วี แอล วี แอล ได้ทางอ้อมนะจากแผนภาพเฟส งั้นตรงนี้ ไอ้นิสิตเขาก็ต้องเขียนเขียนแผนภาพเฟสนะครับแต่ทีนี้ <coughs> ในในนี้เขาเขาจะบอกว่าให้เขียนในตารางบันทึกผลแต่ส่วนใหญ่เวลาผมให้ทำเนี่ยผมจะบอกว่า ให้เขาไปเขียนในกระดาษกราฟเลย ก็คือให้ดึงกระดาษกราฟมาเพราะส่วนใหญ่กระดาษกราฟมันจะเหลือนะครับแล้วผมมักจะให้เขาไปเขียนในกระดาษกราฟถามว่าทำไมถึงให้เขียนในกระดาษกราฟ
มีสเกล
เพราะว่า เวลาทำออกมาเราจะพบว่าไอ้ตัว วี อาร์ เล็กเนี่ยมักจะเล็กนิดเดียว ความต้านทานของเส้นลวดในนี้มันน้อยเพราะฉะนั้น วี อาร์ เล็กก็จะเล็กนิดเดียว ถ้าเกิดเขียนรูปเล็กไอ้ตำแหน่งความยาวของ วี อาร์ เล็กก็จะยิ่งเล็กหนักเข้าไปอีกมันจะวัดลำบาก เพราะฉะนั้นให้ไปเขียนในกระดาษกราฟใหญ่ๆเลย นะ มันก็จะวัด วี อาร์ เล็กได้ง่ายขึ้นไอ้ตัวนี้เป็นประเด็นที่มีผิดพลาดอยู่เรื่อยเพราะว่าพอวัด วี อาร์ เล็กผิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพบว่าพอเราไปคำนวณค่าอย่างเช่น <coughs> power factor อะไรพวกนี้ บางครั้ง มันได้ค่า power factor มากกว่าหนึ่ง ซึ่ง power factor มากกว่าหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ในทางทฤษฎี power factor มีค่าสูงสุดได้เท่ากับหนึ่ง แต่ในทางเวลาเราทดลองเนี่ยผมผมจะบอกว่าผมยอมให้ power factor มีค่ามากกว่าหนึ่งได้บ้างอย่างเช่นถ้าเกิดได้มาเจอเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า หรือแม้แต่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยผมอาจจะบอกว่าเออพอยอมรับได้เพราะอะไร เพราะค่าที่เราได้เนี่ยมันเป็นค่าที่ได้จากการทดลองค่าจากการทดลองมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนความไม่แน่นอนปรากฏอยู่ พอเราไปคำนวณจริงๆเนี่ยมันอาจจะพบว่า power factor มากกว่าหนึ่งแต่ไม่ควรจะมาก แต่ถ้าเกิดใครเจอ power factor มาเป็นสองเนี่ยบอกโอเคผิดแน่นอน นะเพราะว่ามันมันมันเกินไปนะแต่ถ้าเกิดออกมา หนึ่งจุดศูนย์ห้า อะไรพวกนี้ผมโอเคพอพอพอยอมรับได้นะอาจจะเกิดจากไอความคลาดเคลื่อนของการวัดอื่นๆนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เราก็จะเขียนแผนภาพเฟส พอได้ พอเราได้แผนภาพเฟสปุ๊บ คราวนี้เราจะหา วี อาร์ รวมของวงจรก็คือ วี อาร์ prime บวก วี อาร์ เล็กนะครับ ซึ่งในตารางเขาก็จะมีช่องให้ให้บันทึกอยู่ใช่ไหม ก็คือ วี อาร์ วี อาร์ ใหญ่ก็คือ <coughs> เอา วี อาร์ เล็กที่คำนวณได้บวก วี อาร์ prime เราก็ได้ วี อาร์ ใหญ่ ส่วน วี แอล ก็คือที่ได้จากรูปนะครับ เราก็จะได้ วี อาร์ วี แอล แล้วก็ วี ซี นะครับ วี อาร์ วี แอล วี ซี พอได้ วี อาร์ วี แอล วี ซี เสร็จปุ๊บ คราวนี้เราจะไปเขียนแผนภาพเฟสตามรูป เอ่อ รูปเท่าไหร่ หกจุดสาม E หกจุดสาม นะครับ เพื่อหามุมเฟส แล้วก็วัด V รวมนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะต้องเขียนแผนภาพเฟส ทีนี้เราก็ต้องบอกเขาว่า อ่า วี อาร์ เนี่ยมันจะมีเฟสเดียวกับ I ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ วี อาร์ เนี่ยอยู่ในแนวราบ ก็จะเป็น อยู่ในเฟสเดียวกับ I วี แอล จะนำ I อยู่ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้น วี แอล ก็จะชี้ขึ้น วี ซี จะตาม I อยู่ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้น วี ซี ก็จะชี้ลง เราก็จะได้ค่าแผนภาพเฟส ซึ่งเราก็จะเอาค่า วี อาร์ วี แอล วี ซี มาจากค่าในตารางเมื่อกี้นี้ แล้วก็มาเขียนแผนภาพเฟส พอเขียนแผนภาพเฟสปุ๊บ ก็จะคำนวณมุมฟรี คำนวณความต่างศักย์รวม แล้วก็ไปเทียบกับค่าที่เราวัดได้จากวงจรโดยตรงนะครับ ก็คือความต่างศักย์รวมก็คือจาก R มาจบที่ C เป็นเท่าไหร่ แล้วก็ดูว่าค่าที่ได้จากแผนภาพเฟสเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งในตารางเขาก็จะให้เปรียบเทียบอยู่ ใช่ไหม ก็คือว่า ในตารางเขาก็จะบอกค่าที่ เนี่ย ให้หาค่า V จากรูปที่หนึ่งนะ V จากรูปที่สอง V จากรูปที่หนึ่งหมายถึง รูปที่หนึ่งคือไหน รูปที่หนึ่งคือแผนภาพเฟสรูปที่หนึ่ง โอเค V จากรูปที่หนึ่ง แล้วมัน ผมเข้าใจว่า V จากรูปที่หนึ่งคือ V ที่เราวัดได้ โดยตรง V น่าจะเป็น V จากตารางที่หนึ่งมากกว่า จากตอนที่หนึ่งมากกว่า คือ V ที่เราได้วัดได้โดยตรง เพราะว่าในรูปที่หนึ่งมันมีตรงไหนที่วัด V ไม่มี มันมีวัด วี อาร์ แอล ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น V จากอันนี้น่าจะเป็น V จากตอนที่หนึ่งก็คือค่าที่เราวัดได้จากโดยตรง ส่วน V อีกอันนึงคือ V ที่วัดจากรูปที่สอง อันนี้ถูกต้อง ก็คือเมื่อเรารู้ วี อาร์ วี แอล วี ซี เราไปเขียนแผนภาพเฟส เราก็ได้ความต่างศักย์สุทธิของวงจรออกมา แล้วก็หาความแตกต่างของ V ก็คือดูว่าที่วัดได้โดยตรงกับจากแผนภาพเฟสเนี่ยต่างกันยังไง ส่วนฟรีจากรูปที่สองก็คือพอเราเขียนแผนภาพเฟสตามรูปรูป E หกจุดสาม ใช่ไหมครับ เราก็จะได้แผนภาพเฟสเอ่อได้มุมฟรีออกมา พอได้มุมฟรีเสร็จก็ไปคำนวณ power factor ตรงนี้ล่ะ ที่จะมีจุดผิดบ่อยๆ ก็คือคำนวณ power factor ได้มากกว่าหนึ่ง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกถ้ามันมากกว่าหนึ่งนิดหน่อย เอ่อเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ ไม่ใช่ power factor มากกว่าหนึ่ง power factor มากกว่าหนึ่งมันจะมาเจอที่ตอนที่สองนะครับ phi ตัวนี้เราวัดจากรูปเนี่ยเราวัดได้แน่นอนส่วน phi ในข้อ เนี้ย ข้อ cos ลบหนึ่งของ วี อาร์ ส่วน V เนี่ยสิ่งที่พบบ่อยๆคือ เราได้ วี อาร์ มากกว่า V ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ วี อาร์ มันจะมากกว่า V ไม่ได้ถูกไหมครับแต่ความที่มันมากกว่า V เพราะว่า มันมี ไอ uncertainty จากการวัดมี error จากการวัดซึ่งอาจจะทำให้พบ วี อาร์ ที่มากกว่า V อยู่นิดหน่อย พอ วี อาร์ มากกว่า V ปั๊บ พอไปกดเครื่องคิดเลขหาค่า arc cos มันมันไม่ขึ้นมันมันไม่ได้ไอ้นักเรียนก็จะมาถามเอาจะทำยังไง ผมก็บอกโอเคก็ไม่เป็นไรถ้าพบว่าอย่างนั้นเนี่ยเราก็มาดูในรายละเอียดว่าเออถ้ามันต่างกันนิดหน่อยใช่ไหมครับแล้วมันมากกว่าหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็ ถือว่า ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้ามันต่างกันมากๆผมก็จะบอกว่างั้นกลับไปดูคุณน่าจะมีอะไรผิดแล้ว นะครับไอ้ตรงนี้คือจุดที่มักจะผิดบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นไอ้นั้นก็จะจบสำหรับตอนที่หนึ่งจะเห็นว่าตอนที่หนึ่งเนี่ยง่ายมากแหละพอต่อวงจรปุ๊บปุ๊บปุ๊บวัดสามทีเสร็จจบที่เหลือคือคำนวณแต่ตรงคำนวณนี่แหละที่จะใช้เวลาเยอะ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือไอ้ตรงแผนภาพเฟสตรงนี้เนี่ยนะครับ มักจะมีการวัดผิดซึ่งนี่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะบางทีก็ไม่ได้ไปตามในรายละเอียดแต่ว่าอย่างในรูป อี หกจุดเจ็ด เนี่ยคุณเห็นว่า ไอ้ไอ้รูปมันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันก็จะเอ็นเข้ามาใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะมีส่วนของ วี อาร์ อยู่ แต่บางคนจะพบว่าพอวาดรูปสามเหลี่ยมปุ๊บมันจะเอ็นออก ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วเอ็นออกอย่างนี้ ซึ่งมันหา วี อาร์ ไม่ได้ วี อาร์ เล็กไม่ได้นะเราก็ต้องไปเช็คดูว่าเออวัดถูกหรือเปล่าค่า วี อาร์ prime วี แอล prime วี อาร์ แอล อะไรพวกนี้เนี่ยวัดถูกหรือเปล่า นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะบางครั้งเด็กใช้วัดผิดพิสัยผิดหรืออะไรก็แล้วแต่มักจะเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดเจอแบบนั้นก็บอกได้เลยเออไปวัดใหม่นะต้องมีอะไรผิดสักอย่าง ครับ สิ่งที่ผมแนะนำคือบางคนเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าตอนที่หนึ่งเนี่ยมันเร็วจะทำการทดลองแป๊บเดียวเนี่ยหลายคนจะจะทำการทดลองตอนที่หนึ่งเสร็จ แล้วก็ไปทำการทดลองตอนที่สองต่อแล้วค่อยกลับมาคำนวณ นะครับถามว่าทำงั้นได้ไหมก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผมแนะนำว่าก่อนที่เขาจะไปเนี่ยให้เขาทำการทดลองตอนที่หนึ่งแล้ววาดแผนภาพเฟสตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วถ้าเกิดมันไม่ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจะไปทำตอนที่สองต่อก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าประเด็นก็คือว่าพอบางคนพอวัด วี อาร์ วี แอล วี ซี เสร็จ แล้วก็จะข้ามไปทำตอนที่สองยังไม่คำนวณอะไรเลยแล้วพอกลับมาวาดแผนภาพเฟสแล้วพบว่าผิดอ้าวซวยเลยต้องก็ต้องมากลับมาทำการทดลองใหม่มันก็เสียเวลาต้องมาต่อวงจรใหม่อะไรใหม่ใช่ไหมครับดังนั้นผมก็จะแนะนำว่า เขียนแผนภาพเฟสให้เสร็จก่อน ดูก่อนว่าไม่มีปัญหาดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรโอเค จะได้ไม่ต้องทำการทดลองใหม่แล้วก็ข้ามไปตอนที่สองต่อ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้ว มีอะไรแปลกๆจะได้ทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับไม่งั้นสุดท้ายก็ต้องมารื้อทำใหม่อยู่ดีนะครับ งั้นเราก็จะได้อันนี้ออกมานะ ทีนี้ <coughs> พอตรงนี้เสร็จก็จะไปตอนที่สองตอนที่สองก็ง่ายนี่เราก็ รื้อเวลารื้อก็ต้องเตือนนะครับว่าพอจะถอดเนี่ย ปิดซะก่อน บางคนก็ถอดโดยที่ไม่ปิดผมก็เสียวไปจับขั้วขึ้นมาก็อาจจะ ซวยได้นะต้องก็เตือนไว้ก่อน แล้วเราก็รื้อเอาไอ้ อาร์ แอล ซี นี่ออกไปนะครับ แล้วก็ต่อวงจร ทีนี้ก็จะเป็นวงจรตามรูปอะไร รูป อี หกจุดแปด นะครับ อี หกจุดแปด ก็เหมือนเดิมเราก็บอกว่าก็ก็วางอุปกรณ์ตามตามรูปเลย เริ่มต้นนะเรา <coughs> ต่อ ไฟจากปลั๊กเข้ากับไอตัวกิโลวัตต์อาวมิเตอร์ทีนี้เราก็ต่อเลยดึงปลั๊กอันนั้นออกมาเลยครับ โอเคเราก็บอกเราก็ต่อจากกิโลวัตต์อาวมิเตอร์ใช่ไหมครับ จากกิโลวัตต์อาวมิเตอร์ เราก็เขาก็บอกว่าต่อเข้าสะพานไฟใช่ไหมเราก็เอาสะพานไฟมาวาง จากสะพานไฟเสร็จต่อเข้าแอมมิเตอร์ นะเราก็เอาแอมมิเตอร์มาวาง จากแอมมิเตอร์ต่อเข้าตัวภาระทีนี้ตัวภาระเนี่ยมันมีอยู่สี่ตัวเราก็จะใช้วิธีการต่อปลั๊กรอไว้ใช่ไหมครับแล้วเราจะใช้ตัวภาระตัวไหนเราก็มาเสียบปลั๊ก นะเราก็เอานี้มาวางแล้วก็ต่อกลับไปที่เดิมก็จบใช่ไหมเราก็คราวนี้เราก็ต่อสาย ต่อสาย ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องเตือนนะครับก็คือว่า ในที่นี้เขาจะเขียนไว้เลยว่าการทดลอง อี หก เตาไฟฟ้าใช้กับพิสัย ห้า แอมป์อุปกรณ์อื่นๆใช้พิสัย หนึ่ง แอมป์ หมายความว่าในการทดลองทั้งหมดเนี่ยยกเว้นเตาไฟฟ้าเราให้ใช้พิสัย ห้า แอมป์ เอ้ยโทษที ให้ใช้พิสัย หนึ่ง แอมป์เฉพาะเตาไฟฟ้าเท่านั้นที่ใช้พิสัย ห้า แอมป์ปัญหาก็คือ สมมุติเขาทำตัวอื่นก่อน แล้วมาใช้เตาไฟฟ้าแล้วลืม ก็ยังเสียบ หนึ่ง แอมป์อยู่เราเตาไฟฟ้าเสียบลงไปเราก็จะพบว่าทันทีก็คือมิเตอร์จะขาดทันที นะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือถ้าเป็นไปได้ ควรจะเริ่มทำที่เตาไฟฟ้าก่อน โดยที่ ต่อไว้เลย ห้า แอมป์ นะ ต่อไอ้ตัวนี้ ไว้ที่ ห้า แอมป์ไว้เลย แล้วก็ ต่อวงจรเอาไว้เลยแล้วก็ทำเตาไฟฟ้าก่อน พอตามเตาไฟฟ้าเสร็จก็ทำตัวอื่นถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าเราตามเตาเตา